สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วายวายสไตล์บ้านนะคะ พากลับมาอัปเดตสวนเล็กๆที่วายวายเคยพามาชมนะคะ อ่าก็จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ แต่ก็มีหลากหลาย อ่าพืชพันธุ์ที่ ปลูกนะคะ วายวายก็จะเลาะมานะคะ อันนี้เป็นสวนเพื่อนบ้านนะคะ ต้นเล็กๆน่ารักน่ารักมากนะคะ ดูสิ ต้นของเขา สวยงามมากเลย ก็เป็นสวนที่เคยบอกปลูกอะไรแต่ละครั้งนี่คือเคยไม่ไม่เคยลงหลายเม็ดนะคะ แตกต่างกับสวนอื่น จะลงหลายๆ จะลงหลายๆเมล็ด เพราะว่า แต่อันนี้ยอมรับว่าพันธุ์ดีมากไปถามมาแล้วนะคะ ว่าทำไม แตงถึงปลูกทีละหลุมนะ วันนี้ก็พามาอัปเดตชมนะคะ ตามมาค่ะ นี่ไง โอ้ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ สวนแตงนะคะ เห็นไหมคะ ที่ที่เคยพาชมครั้งก่อนว่า เจ้าของสวนจะจะปลูก หลุมละหนึ่งต้นนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีการยื้อแย่งอาหารกันเลยนะคะ เห็นไหม พอออกมาแล้วคือ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดเลย ตอนนี้ก็ได้ใส่ เรียบร้อยแล้ว ใส่ไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไม้นี่บ้านบ้านเราจะเรียกว่า ข้าง ข้างบักแตงเนาะ เออ ข้างบักแตง อ๋อ อยู่ข้างถนนนะคะ ก็จะมีรถขนดินนะคะ เริ่มละ รถขนดินนะคะ รถขนดินเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะคะ นี่ แตงนะคะ แตง แตงกวา อันนี้ก็จะใช้ไม้นะคะ ไม้ที่เขาล้มวันนั้นนะคะ จะเป็นไม้กระบอกนะคะ เพื่อนๆ ที่เอามาทำเป็น เป็นร้านของ ของแตงนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนมองมาสิ สวยงามน่ารักมากเลย รุ่นเดียวกันหมดเลย สูงเท่ากันนะคะ ว่าเจ้าของสวนเป็นคนที่ประณีตมากเลยนะคะ ดู เราเดินไปชมเนาะ โอ้โห ชื่นชมจริงๆเลยนะคะ ชื่นชมมากเลย น่ารักมากนะคะ น่ารักมากเลย ที่ว่าแอดไวทึ่งก็คือ เจ้าของสวนเนี่ย ปลูกหลุมละหนึ่งต้น รู้สึกว่าเห็นผลหมดเลย วันนั้นไปเจอที่บ้านนะคะ ไปถามท่านว่า ทำไมไม่ลงหลุมละหลายๆเม็ดเขาบอกว่า เมล็ดพันธุ์แตงดีมากเลยทุกๆปีนะคะเพื่อนๆ ไม่เคยผิดหวังเขาพูดอย่างนี้นะคะ เจ้าของสวนพูดอย่างนี้นะคะ ก็เชื่อนะคะ เชื่อมากเลย เชื่อนะคะเพื่อนๆไว้พามาอัปเดตชมอีกครั้งนะคะ ดูดิ ดูสิสวยงามมากเลยนะคะ ไม่ว่าชอบร้านละร้านร้านแตงนะ เท่ากันหมดเลยนะคะ ความสูงเนี่ยไม่ไม่มีการเหลื่อมล้ำกันเลยนะคะ สวยมาก มองแล้วสวยนะคะ อีกหน่อยก็ สะพรั่งเลย ก็คงจะอัปเดตมาชมทีละขั้นตอนนะคะ อันนี้คือติดตามนะคะ ติดตามตอนที่ แตงเพิ่งออก เกิดใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ร้านถูกไอ้ร้านแตงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ร้านแตงเรียบร้อยแล้ว สวนเล็กๆที่หนึ่งของป้านะคะ ของเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้เกียรติเรียกครับป้าเนาะ วัยก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่เราเรียกป้า เพราะว่าให้เกียรติเนาะ อย่างน้อยเพื่อนก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะคะเพื่อนๆ มองทางนี้นะคะ สวยงามมากเลย อ่า ก็จะพาไปชม อีกนะคะ ตามมานะคะ ปลูกคละกัน เยอะมาก บอกแล้วดินดินดีพืชงอกงามเนาะ นี่ ข้างๆเราก็จะเป็นสวน อ่า เป็น เป็นแปลงผักนะคะ นี่ สไตล์ป้า ต้องปลูกเป็นแถว อันนี้คือผักชีนะคะ ผักชีฝรั่งเนาะ ดูสิ เขาก็จะหยอดหยอด หยอดหยอดเมล็ดพันธุ์เป็นแถวแถวไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์อีกแหละ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ นี่ ยายเคยบอกแล้วว่าถ้ามาสวนนี้ไม่เจอป้าก็จะอยากได้ผักอะไรก็จะเก็บ ไปแล้วก็ให้ป้าคิดตังค์นะคะ เป็นการตกลงนะคะ ไวๆตกลงกับป้าแล้วนะคะ ไม่ใช่ไวๆถือวิสาสะเข้ามาเองนะคะ บอกว่าอยากได้ผักอะไรเก็บเอาเลย เดี๋ยวไปหาป้าที่บ้านนะคะ วันนี้ป้ามารถแต่เช้าเลย ก็เลยแบบไม่เจอนะคะ เพราะไวๆกว่าจะเสร็จภารกิจเนาะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นผักกาด ผักกาด ผักกาดอะไรเนี่ย แบบเนี้ย ไม่ใช่กวางตุ้ง ไม่ใช่ผักกาด เดี๋ยว ต้องสัมผัสโดยการดมนะคะเพื่อนๆ ผักกาดนะคะ เพราะนึกว่าเป็นผักกาดที่มีกลิ่นเนาะ จะเป็นผักกาดขาวนะคะเพื่อนๆ มัน คล้ายๆกับจะเป็นอ่า แต่ดูลำต้นของผักกาดแล้ว อืม ผักกาดอะไรอย่างเงี้ย คงไม่ใช่ฮ่องเต้เนาะ ฮ่องเต้ต้องสีเขียว ส่วนข้างหน้าเราก็จะเป็นคะน้านะคะ เป็นคะน้า เนี่ย ไวๆจะเก็บกวางตุ้งนะคะ ไวๆจะเก็บกวางตุ้งแล้วเอาตังไปให้ป้าที่บ้านนะคะ นี่เดี๋ยวไวๆจะเก็บก่อนนะคะ ไวๆบอกป้าแล้ว ป้าบอกว่าเก็บเอาเลย เดี๋ยวไปเคลียร์กันที่บ้าน คือท้ายทุ่งจริงๆนะคะ ที่ป่านะคะ อันนี้เด็ดดังเปาะเลยนะคะ กรอบ อืม เราจะเก็บอย่างนี้นะคะ อืม เก็บ เก็บพอได้กินนั่นแหละ นี่เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะ นี่มาเก็บตัวนี้ เด็ดเปาะเลย นี่นะคะ มาอย่าให้เสียนะคะเพื่อนๆ ผักสดๆจากสวนนะคะ เราต้องทานแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราสูงอายุเราก็ต้องทานผักนะคะ หรือว่าวัยไหนๆก็ช่างนะคะ ผักมีวิตามินนะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้ งามมากเลย เดี๋ยวจะไปซื้อปลาไปก็จะนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ไง ยอดอ่อนๆนะคะ นี่ยอดอ่อนๆของกวางตุ้ง ไป ได้กำหนึ่งละ นี่ยอดนี้ก็ไม่ว่าชอบที่กำลังเป็นดอกนะคะเพื่อนๆ ชอบที่กำลังเป็นดอกแบบนี้แหละ อร่อยนะคะ ถ้าดอกเยอะเกินไปก็ทำให้ขมนะคะ นี่มีแมลงปลอดภัยดีนะคะ แมลง แมลงปลอดภัยที่สุดเลย โอเค ยัง ยังไม่พอ ยังไม่พอกำมือนะคะ ยังไม่พอกำมือ ต้องเก็บให้พอกำมือก่อน จะได้คิดตังค์ง่ายๆนะคะ อย่างน้อยก็สิบบาทนะคะเพื่อนๆ สิบบาทคุ้มค่า นี่ ว้าว สวยงามมากเลย อ่อนกรอบ กรอบอ่อน อือหือ สุดยอดมาก อันนี้อ่อนเกินไป อ่อนเกินไป นี่ อีกสองสามต้น นี่ กำลังดอก โอเค นี่สวย นี่อีกต้นหนึ่ง รู้สึกว่าจะ จะยาวไป จะยาวไป เนี่ยต้นนี้สวย นี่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  ชอบแบบนี้นะคะ อืม นี่ ดังเปาะเลย ดังเปาะเลยนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่เปาะเลย ว้าว ว้า น่าทานไหมคะ น่าทานมากเนาะ อืมอีกต้นหนึ่ง โอเค พอดีกำมือเลยนะคะ กำโตๆด้วยเนาะนี่ นี่ พอดีนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชมไปไว้ใจมันพามาอัปเดตสวน สวนเล็กๆของคุณป้านะคะ คุณป้าเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเน้นไปที่แตงด้วยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ นี่ไงเพื่อนๆคุณป้าเจ้าของสวนนะไวๆมาหาคุณป้าแล้วเด้อ เก็บผักมาขโมยเก็บผักป้าเนาะ เก็บผักป้ามาแล้วเลยมาแวะบอกป้านะคะป้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านนี้ นี่มีเพื่อนบ้านมารอหม้อให้ร้อนๆนะคะ นี่สมาชิก ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเข้ากล้องแล้ว นี่ป้าก็ซื้อขามมาแกะเนาะ นี่นะคะ มาแล้วนี่คือป้านันนะคะขอบคุณป้านันค่ะ